7 ปีที่ผ่านมาก็ดูแลตัวเองน้อยลงนิดนึง แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มแบบกลับมา
ลูกเริ่มโตแล้วเนาะ
ใช่ลูกเริ่มโตก็ต้องกลับมาอย่าแบบว่าให้มันไปไกลอะเพราะว่าถ้าเราแบบปล่อยตัวแล้วแบบมันก็จะแก้ยากหน้าเนี่ยไม่ได้กังวลมาก แต่ว่าก็จะมีพวกรูขุมขนที่มันไม่กระชับอะค่ะ ที่แบบกังวลมากคือเรื่องคอผู้หญิงแบบเยอะมากเลยที่แบบลืมใส่ใจเรื่องคออะแบบบางทีแบบเน้นแต่หน้า
จริง
แต่พอรู้ตัวอีกทีคือหน้าตึงแต่คอเหี่ยวก็ไม่ผ่านนะคะ ไม่รอดแม่ที่โรงเรียนอะเปิดพุงคุยกันนะบอกโอ๊ยฉันแบบพุงเหี่ยวพุงนู่นพุงนี่มันก็เสียความมั่นใจเหมือนกันนะไม่ได้คาดหวังว่าจะแบบต้องเปิดพุงโชว์ด้วยอายุก็คงไม่เหมาะสม เราไม่ได้โชว์คนอื่นนะแต่แบบเวลาเราส่องกระจกอะไรมันเหี่ยวอะมันก็จะแบบ แอบนอยนิดๆเราก็อยากจะแบบเห็นอะไรที่มันแบบสวยๆเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นโปรแกรมตัว Matrix Pro เลย ก็จะทำหน้าที่แบบว่าใช้ Ultra Needle
อืม
RF ก็คือปล่อยคลื่นไฟฟ้า RF ออกมา
ค่ะ
ก็จะข้อหน้าที่ของเขาคือทำไปทำ deconstruction ก็คือไปเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนโครงสร้าง ก็คือทั้งได้ทั้งรูขุมขน แล้วก็ริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย
ค่ะ อืม
แก้ปัญหาเรื่องของคุณแอมเรื่องรูขุมขนนะครับ แล้วก็ตรงรอยตรงคออย่างนี้ก็จะทำให้
ค่ะ
คอ
ดูตรึงขึ้นดูเด็กขึ้นครับผมร่วมกับรอยตรงรอบท้องที่แบบเกิดจากการตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตึงขึ้นใช่ไหมคะอืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะช่วยด้วยเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าการทำงานของเขาคือเข้าไปปล่อยคลื่นไฟฟ้าเสร็จปุ๊บเป็นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ผิวเราก็จะดูเปล่งปลั่งขึ้น
ดีเลยค่ะ